สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาอีกแล้ววันนี้ก็เหมือนจะอยู่ในธีมร้านนวดอีกแล้ว เปลี่ยนสีเสื้อนิดหน่อย ก็มันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ได้นะที่เราจะได้อัดในฉากประมาณนี้ร้านนี้แสงนี้อะไรอย่างนี้ เพราะว่าเวลาเปลี่ยนไปก็มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นหลาย ๆ อย่างก็แบบเขาก็จะมีการเปลี่ยนเจ้าของเปลี่ยนอะไรแล้วอาจจะต้องเปลี่ยนงานหรือว่ามุ่งงานทางที่เกี่ยวข้องกับสายที่เราเรียนมากขึ้นอะไรอย่างนี้อ่ะทีนี้เราก็เลยคิดว่าเราถือโอกาสนี้แหละที่ยังไม่มีลูกค้ามาที่เรากำลังนั่งรอลูกค้า เราก็มาทำตัวให้เป็นประโยชน์โดยการมาอัดคลิปเล่าความรู้ให้ทุกคนฟังอ่ะคราวนี้ความรู้สำหรับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราแบบเพิ่งทำมาแล้วก็ได้number อะไรมาเรียบร้อยแล้วเราก็เลยคิดว่าเราเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูดีกว่าเผื่อบางคนไม่รู้วิธีการทำในลักษณะนี้จะได้แบบได้มาเป็นไอเดียเผื่อจะได้ลองทำจะได้แบบมีเลข number เอาไปเคลมเอาไปหาลูกค้าได้มากขึ้น หรือว่ามีใบ cert การันตีอะไรประมาณนี้เอาละเข้าหัวข้อดีกว่า <laughs> อ่ะหัวข้อที่เราจะพูดอันนี้ก็คือการทำcertificate ของร้านนวด ซึ่งปกติเล่าเกริ่นก่อนละกันเนาะของออสเตรเลียถ้ารู้ไหมว่าร้านนวดสามารถเคลมประกันได้ สมมติว่าถ้าใครซื้อประกันแบบประกันของอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ซื้อในแพ็กเกจที่แบบ extra ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบทำฟันได้ อาจจะแบบวัดสายตาได้ แล้วก็จะมีพวกแบบการนวดนวดรักษาอะไรพวกเนี้ยสามารถเคลมได้ก็คือเอาบัตรประกันนี่แหละไปยื่นแล้วทางระบบมันก็จะคำนวณมาว่าโอเค ประกันเคลมให้กี่ดอลแล้วเราต้องจ่ายเพิ่มกี่ดอลมันก็จะได้แบบได้นวดในราคาที่ถูกลง เพราะเขาเห็นว่าการนวดก็คือการรักษาอย่างหนึ่งเหมือนแบบเพื่อรักษาร่างกายเพื่อแบบอะไรผ่อนก็ถึงผ่อนคลายไหมคือเขาเรียกแบบ remedial อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบนวดจุดรักษาสมมติเราปวดตรงนี้ปวดตรงนั้นอะไรก็เขาก็เลยมีการแบบเคลมได้ขึ้นมา แต่ทีเนี้ยการที่เราจะเคลมได้หรือร้านนั้นๆ จะสามารถเคลมได้อะคนนวดอะคนที่เป็น therapist จะต้องมีเลข provider number ซะก่อน ซึ่งเป็นเลขที่จะใช้เคลม เลขนี้ก็จะได้จากแบบประกันแต่ละที่เขาก็จะ approve มาว่าโอเคคนนี้สามารถขอ provider number แบบได้ number เนี้ยในการเคลมได้ นวดเพื่อเคลมได้อะไรประมาณนี้ ซึ่ง step ในการไปตรงนั้นน่ะมันจะต้องมีการเรียนก่อน เราจะต้องมีใบ remedial massage ก็คือใบ cert ที่แบบเราจบ Diploma of Remedial Massage มานะ แล้วก็เอาใบเนี้ยไปแบบสมัครของเขาเรียกอะไรนะ สมาคมของแบบ Society แล้วก็ Society ก็จะไป co กับทางประกันเพื่อที่จะแบบให้เลขเรามาอ่ะทีนี้เราต้องมาเริ่มทีละ step ก็ step แรกสุดเลยก็คือเราควรที่จะมี ความรู้มีใบ cert ของ Diploma of Remedial Massage อะไรประมาณนี้ ซึ่งเราก็ทำมาโดยที่เขาจะมีถ้าสมมติว่าเราเรียนนะ เราก็จะต้องเรียนถ้าหลักสูตรเลยมันจะประมาณ 2 ปี แต่ว่า เพื่อนเห็นเพื่อนหลายคนเขาก็จะเรียนแบบหลักสูตรเร่งรัดหน่อยสักปีหนึ่งจบแต่อัดเนื้อหาเต็มๆหรือว่า พี่อีกคนนึงเขาบอกว่าเขาเรียนจบเร็วเพราะว่าที่ที่เขาเรียนมันจะราคาค่อนข้างแพงจ่ายแพงหน่อยจบเร็วอะไร ซึ่งเราไม่ได้รู้รายละเอียดเรื่องเรียน เพราะว่าเราไม่ได้แบบเรียนเราอะทำงานนวดมาตั้งแต่สมัยนิวซีแลนด์และตั้งแต่ปีแบบ 2019 เราก็เริ่มลงงานนวดแล้วก็ทำแต่ว่าไม่เคยทำเป็น full time นะ เราจะทำเป็น third job ก็คือเรามี first job second job แล้วเราก็จะทำงานนวดแบบแทรกเสริมระหว่างวันที่เราหยุด อันนี้และอันนี้ได้หยุดพร้อมกันเพราะอันนึงมันเช้าอันนึงมันเย็นใช่ไหมหรือว่าหยุดเช้าแล้วก็เอานวดมาแทรกหยุดเย็นอะทำงานเช้าเสร็จก็ไปทำนวดอะไรประมาณนี้ก็คือเราทำเป็น third job มาตลอด หรือแบบไปทำบางที่คืองานนวดมันจะเป็นงานที่เราสามารถหางานได้ไม่ค่อยยาก เพราะว่า เวลาเขาเอาคนมาในร้านอ่ะเขาก็จะแบบไม่ได้จำเป็นต้องจ่ายทุกคน ถ้าเกิดมีลูกค้ามาแล้วหมอมีเยอะ มันจะเป็นหมอที่แบบแบ่งหน้าที่กันเองมากกว่าแบบเป็นหมอที่เหมือนจะแย่งงานกันเอง แต่ว่าเจ้าของเขาก็จะได้เงินเพิ่ม ถ้ามีโอกาสมีลูกค้าเยอะอะไรประมาณเนี้ยก็คือมันก็จะหางานได้ค่อนข้างง่าย กว่าเราก็แบบถามสอบถามว่าเออเราอยากทำงานเขาก็จะแบบโอเคมาทำได้แค่เวลานี้เวลานี้อ่ะมามาอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็เลยทำมาเป็นแบบ third job มาตลอด ทีนี้พอถึงช่วงประมาณปีที่แล้วเราก็ได้ข่าวเกี่ยวกับว่าแบบ เออมีเพื่อนของเพื่อนทำตัว Certificate เนี่ยด้วย RPL ก็คือเป็นตัวเทียบวุฒิอะเนาะก็เอาประสบการณ์ไปเทียบวุฒิแล้วก็ได้ Certificate มา เราก็เลยสนใจแล้วตอนนั้นก็จะเป็นตอนที่เราเริ่มจะลงหลักปักฐานที่นี่แหละเราไม่ใช่แบบได้ PR นะ หมายถึงว่าเริ่มคิดจะเรียนก็คือก่อนหน้านี้คือย้ายเมืองไปเรื่อยๆ เปลี่ยนเมืองทำงาน season อะไรตามภาษา working holiday แต่ทีเนี้ยเราเริ่มมีไอเดียคิดที่จะเรียนเราก็เลยคิดว่า โอเค งั้นเรามา ลองอยู่เมืองเมืองนึงไปเลยอะไรดีอยู่เมืองนี้หรือเมืองนั้นดีอะไรเงี้ย ซึ่งพอเราเริ่มทำงานนวด เราคิดว่าระหว่างเราเรียนอะเราทำงานนวด 24 ชั่วโมง คูณเงินที่ได้จากงานนวดมันจะได้เยอะกว่า 24 ชั่วโมงจากแบบอย่างอื่น เพราะว่างานนวดเขาจะนับชั่วโมงนวดตามตอนที่เราลงงานใช่ไหมอย่างตอนที่เรานั่งอยู่อย่างนี้เราก็ไม่ได้ตังอะไรนะ จนกว่ามีลูกค้ามาเราไปลงงานอันนั้นถึงจะได้เงิน ก็เขาก็จะนับชั่วโมงจากเวลาเรามีลูกค้า สมมติว่าเรียนมันทำนวดได้ 24 ชั่วโมงต่อ week เราก็จะแบบจะคูณได้เงินที่ค่อนข้างสูงกว่า งานอื่นๆ เราก็เลยคิดว่าโอเคงั้นช่วงแรกๆเราทำนวดไปก่อน แล้วพอช่วงนั้นอ่ะเราก็เริ่มได้ข่าวว่าเอ้ยมันทำมันนี้ได้ เราก็เลยสนใจเราก็เลยลองมาทำแบบลองอ่ะงั้นลองลงนวดยาวๆจริงจังหน่อยเก็บประสบการณ์สักปีหนึ่งให้ได้ก่อนแล้วเราลองมายื่นดูว่ามันเป็นแบบไหนอะไรยังไงเราจะยื่นสำเร็จไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ลองมาแต่ว่า ก็เอาจริงๆเราตอนเรายื่น RPL ยังไม่ประสบการณ์ ที่ร้านเนี้ยยังไม่ถึงปีนะ เพราะว่าเราเอาประสบการณ์ที่เก่าๆเราไปค้นหาแบบเท่าที่เราทำมาว่าอันไหนอ่ะมันมีการยื่น tax บ้าง อันไหนมี pay slip บ้าง เพราะว่าปกติเราทำ third job ใช่ไหมมันก็จะไม่ได้มี pay slip แบบจริงจัง บางทีเขาก็จะเขียนมาให้เป็นแบบ ใบเล็กๆ แต่เขาก็เอา คือเขาชอบจะขอ ABN เราแล้วเขาก็เอาไปยื่น tax ยื่นอะไรเนี่ยแหละ แต่ว่า บางทีมันเป็นยอดที่น้อยมาก หรือเราไปช่วยเขาแค่week เดียวหรืออะไรเงี้ยมันเราก็แบบ ทำงานประสบการณ์มาตั้งหลายปี แต่ว่ากว่าจะหาหลักฐานได้มันลำบากยากเย็นเพื่อนทุกคนถ้าใครทำงานอะไรเก็บหลักฐานได้ดี ถ้าเกิดว่าใครแบบทำรับมา pay slip เล็ก ๆ หรืออะไรอะไรเงี้ยเอาไปแบบ ยื่น tax ดีๆ เลย เก็บหลักฐานให้ดีแนะนำไว้เลย ก็เนี่ยแหละกว่าเราจะแบบสะสม ก็คือเราทำที่นี่ตั้งแต่ตอนประมาณกลางปีกรกฎานี่แหละเมื่อปีที่แล้ว ก็ ยาวมาจนถึงประมาณสักต้นปีมกราเราก็เริ่มแบบ ตอนนั้นวีซ่ามันเริ่มหมดแล้วแล้วเราก็เริ่มได้ข่าวว่าถ้าวีซ่านักเรียนอาจจะทำ RPL ไม่ได้ เราก็เลยรีบลองยื่นไปก่อน เราก็เลยรวบรวมหลักฐานทั้งหมดแล้วก็ยื่นไป ทีนี้หลังจากยื่นไปสักพักเขาก็ยอมรับ accept หลักฐานเราเขาก็จ่ายเงินแล้วเขาก็บอกเอ้ยให้เราจ่ายเงินแล้วเราก็ได้แบบตัว certificate ตัวเทียบวุฒิมา แล้วเราก็เอาตัวนั้นอะมาแบบทำเรื่องต่อซึ่งมันจะค่อนข้างหลาย step มากเพื่อที่จะแบบขอ society ขอเป็นแบบสมาชิกของสมาคมแล้วก็เพื่อได้เลขมา ซึ่งณปัจจุบันเราได้เลขมาแล้วนะทุกคน เย้ <laughs> โอ้ยเอามีความแบบเหนื่อยลุ้นอะไรมากมาย อะละทีนี้เรามาพูดวิธีกันดีกว่า เล่าเกริ่นมาซะนานมาก เราอยากมาแชร์วิธีว่าแบบ วิธีที่เราทำอ่ะมันมีอะไรบ้างหลักฐานประมาณไหนบ้าง ก็คือหลังจากที่ได้ข่าวมาเนาะว่าแบบ เออทำได้อะไรเงี้ยเราก็แบบ ลองถามว่าเราจะต้องเตรียมหลักฐานอะไร เพื่อเราจะได้แบบเตรียมตัวเตรียมหลักฐานก่อน หลักฐานคร่าวๆ มันก็จะเป็นหลักฐานแบบทั่ว ๆ ไปด้วยกับหลักฐานการทำงานด้วย ที่เขาแบบบอกมาคร่าวๆเลยนะ ก็จะเป็นแบบพวกพาสปอร์ตใบ grant วีซ่า USI บัตรประชาชนไทย driver license อะไรพวกเนี้ยวุฒิการศึกษาจากไทย ซึ่งพวกเนี้ยเรามีอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยเขาอยากได้แบบ วุฒิทุกอย่างที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวข้องกับงานนวดเกี่ยวกับอะไรพวกนี้ด้วย แล้วก็พวก หลักฐานการทำงานอันนี้สำคัญเป็นสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือพวกแบบรูปถ่ายตอนทำงานจริงสัก 20-30 รูป วิดีโอคลิปการทำงานสักประมาณแบบ 20-30 วินาทีประมาณสัก 5 วิดีโออะไรประมาณเนี้ย ซึ่งอันนี้ก็คืออันที่เราจะต้องเตรียม แล้วก็พวก Certificate ที่เกี่ยวข้องนิดๆก็พวกอะไร first aid <laughs> เราต้องออกเสียงยังไง เออพวกแบบใบ first aid อะไรประมาณเนี้ยก็แบบเกี่ยวข้องกับพวกงานนวดด้วย แล้วก็เตรียมช่วงนั้นแล้วก็แบบ แล้วก็ประสบการณ์การทำงาน อันนี้สำคัญมาก ใบรับรองการทำงานและหลักฐานพวกประสบการณ์การทำงานอย่างน้อย 1 ปี เรามีทุกอย่างแล้วนะ ช่วงที่เราได้ข่าวมา เราก็ไปแบบ ไปอัดวิดีโอบ้างระหว่างทำงานหรืออัดเพื่อนหรืออะไรบ้าง แล้วก็พวกวิดีโอตอนเก็บเตียงนวดอะไรงี้ก็ได้หมดก็คือแบบก็เก็บเก็บเก็บหลักฐานไว้ พวกนั้นนะคือเสร็จตั้งแต่ต้นแล้ว แต่สิ่งที่เรายังขาดอย่างหนึ่งก็คือหลักฐานการทำงานครบ 1 ปี เราก็พยายามรอมาเรื่อยๆ จนถึงประมาณเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเราก็แบบรวมนู่นรวมนั่นรวมนี้แล้วก็เห็นว่าเออมันก็มีหลักฐานประมาณนึงเราลองถามดีกว่าว่าเราทำได้ไหมเราก็เลยส่งอีเมลไปถามพร้อมแนบหลักฐานทั้งหมด คือเราเตรียมเป็นโฟลเดอร์อย่างดีเลยนะ มีแบบหลักฐานเบื้องต้น หลักฐานการทำงานคลิปวิดีโออะไรพวกเนี้ยแบบส่งไฟล์ไปแล้วก็ถามเขาว่าไอ้พวกทั้งหมดเนี้ยสามารถทำ RPL ได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอเขาตรวจเขาก็เช็ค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 มีครบทุกอย่างแล้ว แล้วก็หลักฐาน payslip หลักฐานการจ่าย tax เสียภาษีอะไรเงี้ย ก็ดูแบบน่าเชื่อถือดูมีถึง1 ปีอะไรแล้วพอรวบรวมมาจากทุกที่ <laughs> เท่าที่รวมได้ก็ดูมีถึงแล้ว เขาก็เลยบอกมาว่าสามารถทำได้ แล้วเขาก็แบบให้เราทำเรื่องจ่ายเงินอะไรพวกนี้ไป เราก็แบบจ่ายเงินอะไรไปเรียบร้อย หลังจากนั้นก็คือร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 อ <laughs> ก็รอประมาณความจริงอ่ะเขาบอกว่ารอประมาณ8ถึง10 week แต่เรารอไม่ถึงขนาดนั้นสักประมาณ6 week มั้งประมาณแบบต้นกุมภาเราก็ได้นานอะ <laughs> เราก็ได้ตัว Certificate of Remedial Diploma Remedial อะไรนะ <laughs> เริ่มเบลอCertificate of Remedial Massage ตัว Diploma 1 เราก็ได้ตัวนี้มา พอเราได้ตัวนี้มาเสร็จเราก็ถามทางเอเจนซี่ว่าเออสามารถขอProvider number ต่อได้ใช่ไหม ซึ่งเขาก็แบบตอนแรกเขาไม่รู้ว่าเราจะเอาไปเพื่อขอ เขาก็แบบหรือว่าเขารู้แต่ว่าพอเราถาม step ถัดไปเขาก็เลยบอกว่าอ๋อโรงเรียนที่เราทำด้วยยังไม่ได้ register กับสมาคม เดี๋ยวให้โรงเรียนดำเนินเรื่อง register กับสมาคมก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยทำเรื่องขออะไรประมาณเนี้ย เราก็แบบอ๋อ มันจะต้องมีเรื่อง register มาด้วย โรงเรียนไหนๆก็ไม่ได้สามารถทำได้นะ ต้องเป็นโรงเรียนที่แบบ register หรือว่าสมาคมยอมรับอะไรเงี้ย เราก็เพิ่งรู้ก่อนหน้านี้เราก็ไม่รู้ เราก็มุ่งแค่ว่าจะทำ cert เฉยๆ ทีนี้เราก็ได้เรียนรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือโอเค โรงเรียนต้อง register เขาก็บอกว่าใช้โรงเรียนอาจจะใช้เวลา register ประมาณ 2 เดือนประมาณเนี้ย ซึ่งเขาจะต้องมีเรื่องมีการทำเรื่องมีการอะไร เราก็เลยรอรอมาจนกลางปี พอกลางปีแล้วพอทักไปเขาก็แบบทักไปถามโรงเรียนให้ แล้วเขาก็บอกว่าแบบ เออเหมือนโรงเรียนอ่ะมันติดอะไรสักอย่างมัน register ไม่ได้ มันแบบ คือทางสมาคมเขาขอหลักฐานโรงเรียนก็อาจจะแบบยื่นไม่ได้ยื่นให้อะไรประมาณเนี้ยก็คือแบบ อาจจะยังทำเรื่องไม่ได้ คือพอเราไปถามสมาคม มันจะมีสมาคมหลายสมาคมมากเลยนะ สมาคมหลายสมาคม บางสมาคมเขาก็บอกเลยว่าต้องเป็นโรงเรียนที่อยู่ใน list เขา บางสมาคมอ่ะมันจะเป็นช่องให้เรากด แล้วมันจะมีตัวเลือกให้เราเลือกว่าเราเรียนจากโรงเรียนไหน ต้องเป็นหนึ่งในโรงเรียนนั้นเท่านั้นที่จะ สมัครสมาชิกได้ แต่บางสมาคมก็อาจจะ ต้องการบางอย่างเช่น hard copy ของใบ certificate ถึงจะทำการสมัครได้ หรือบางสมาคมก็จะต้องการแบบให้มีจดหมายรับรองการจบหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จะแบบ มีประเด็นนิดๆหน่อยๆ อาจจะต้องถ้าสมมุติโรงเรียนที่เราทำมัน register ไม่ได้จริงๆอะเราอาจจะต้องแบบเปลี่ยน RPL ไปทำกับอีกที่หรืออะไร ประมาณนั้นให้โรงเรียนเราสามารถทำได้ ซึ่งมันก็จะเป็นความวุ่นวายนิดนึงที่ผ่านมาของเรา แต่ว่าสุดท้ายแล้วหลังจากวุ่นวายอีลุงตุงนางเกี่ยวกับเรื่องนั้น เราก็สามารถแบบ มีใบ cert ที่สามารถทำกับสมาคมได้เนาะเราก็ ลองถามมาหลายที่มาก แล้วมีสมาคมหนึ่งเขาก็บอกว่าโอเคทำได้นะ ให้แบบเตรียมให้ไปกรอกข้อมูล ให้เตรียมนู่นนั่นนี่อะไรมาเพิ่มอะไรเงี้ย ซึ่ง สิ่งที่เขาจะให้เราเตรียมก็คือเขาให้เอกสารตัวกรอกข้อมูลสมาชิกอะมาแบบหลายหน้ามาก เราต้องมานั่งค่อยๆกรอกกรอกกรอกแล้วก็ใส่ที่อยู่แบบร้านที่เราจะต้องการแบบ เขาให้ใส่ได้3ร้านอะเนาะแล้วเขาให้ใส่พวกที่อยู่ร้านอะไรเงี้ย เราก็ทำอยู่2ร้าน แล้วก็ใส่2ร้านที่เราทำแล้วเขาก็แบบจะให้เราซื้อประกันก็คือเราจะต้องมีประกันที่ cover น่าจะเป็นประกันร้านหรือประกันการทำงานไม่แน่ใจ แต่ว่าเขาให้ลิงก์มาว่าเออให้ซื้อกับเจ้านี้อะไรประมาณเนี้ยก็เป็นแบบการซื้อประกัน cover 1 ปี แล้วก็เขาก็ให้ พวกใบ cert พวก first aid อะไรพวกนี้เรามีอยู่แล้ว แต่ถ้าเราไม่มีเขาก็ require ว่าให้เราไปมีใบ cert นี้มาด้วย แล้วก็พวก cert ต่างๆ อ๋อของเราเขามีแบบให้แนบพวก work with children ด้วยนะ เราว่าเราจะทำคลิป work with children check ว่าแบบ ทำวิธีประมาณไหน อันนี้ไม่ยาก อันนี้ทำกับแบบ post office แต่ว่าเราว่าจะทำคลิปนี้แต่ว่ายังไม่ได้ทำสักทีอยากจะแบบถือเอกสารมา ยื่นโชว์ให้ทุกคนดูว่ามันหน้าตาประมาณไหนอะไรยังไงด้วย แต่ว่า อ่ะก็ เรามี work with children check เป็น card เลยอะอยู่แล้วเราก็เลยแบบแนบไปด้วย แล้วเขาก็จะมีแบบ อะไรอะส่วนมากก็คือประมาณนี้แหละ มี หลักฐานมีประกันมีอะไรเราก็แบบ ทำเรื่องซื้อกรอกข้อมูลอะไรทั้งหมด แล้วก็แนบหลักฐานการเรียนอะไรทุกอย่างนะ ยื่นไป สมาคมเขาก็จะรับหลักฐานมาแล้วเขาก็จะแบบ ทำการประมวลพิจารณาต่างๆ อ๋อ เราต้องจ่ายค่าสมาชิกรายปีด้วยนะ อยู่ที่แบบ300ปลายๆค่า ซื้อประกันก็อยู่ที่200-300ก็แบบตอนนั้นก็หมดไปแบบ600-700ได้อยู่ในการสมัครสมาชิก ก็ เขาก็จะประมวลอะไรต่างๆนานาเสร็จปุ๊บเขาก็จะบอกว่า โอเค ยินดีด้วย อยู่เป็นสมาชิกสมาคมแล้ว ก็ออกพวกใบเซอร์สมาชิกสมาคมอะไรมาให้แบบ เขาจะมีคอร์สให้เราเรียนเพิ่มด้วยนะ ถ้าเราเรียนเพิ่มคอร์สนั้นเราจะได้แบบแต้มเพิ่ม2แต้มอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งเขาความจริงเขาจะมีเรื่องแต้มว่าเราอ่ะ เขาจะนับแต้มว่ามีหลักฐานอันนี้นับเป็นกี่แต้ม อันนี้กี่แต้ม นี้กี่แต้ม ซึ่งเราจะต้องมีทั้งหมดอย่างน้อย 20 แต้มในการแบบเป็นสมาชิกสมาคมได้ และเราตอนเนี้ยเรามีประมาณ 30 เรียนเพิ่มอีกก็เป็น 34 ประมาณเนี้ย แล้วเขาจะแบบคอยเช็คตลอดว่าแต้มเราอ่ะหมดหรือเปล่า เราต้องไปอัพอะไรเพิ่มหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ อันนี้คือในส่วนของสมาคมที่เขาแบบ ดูเรื่องพวกว่าเราเป็นสมาชิกได้ไหมอะไรอย่างนี้ แต่ว่าในส่วนของเราก็คือเราก็แค่แบบกรอกข้อมูลเตรียมหลักฐานยื่นไป เขาก็แบบพอเราได้เป็นสมาชิกเสร็จเราก็เป็นช่วงที่แบบรอ เพราะเขาบอกว่าสำหรับเลข provider number เราจะต้องรอประมาณแบบสักพักหนึ่งในการที่เขาจะไปออกเลขของเคลมของแบบ insurance ต่างๆมาให้ เราก็เริ่มทยอยได้เลขมาเรื่อยๆ ก็คือเขาก็จะส่งอ่ะของอันนี้ แต่ว่าเลขที่เขาส่งอ่ะมันเป็นเลขที่แตกต่างกัน เราให้ไป2ที่อยู่เนาะ2ร้าน ร้านหนึ่งก็จะได้เลขหนึ่ง อีกร้านหนึ่งก็ได้อีกเลขหนึ่ง แล้วเราก็แบบ สักพักสักบางอันอ่ะมาเร็วมั้งแต่วีคแรกเลย บางอันก็อีกสัก 2-3 วีคถัดมาเราก็ได้มาอีก2เลข ผ่านไปอีกสักประมาณหนึ่งบางทีเพิ่งได้เมื่อวีคที่แล้วก็มีนะ แบบผ่านมาหลายเดือนเป็นเดือนๆอยู่ก็ได้มาอีกเลข แต่ประเด็นก็คือเรายังไม่ได้แบบเอาเลขเนี้ยไปใช้งาน เราก็เลยยังไม่สามารถบอก step หลังจากนี้ที่เป็นการใช้งานของเลขได้ คิดว่าถ้าเราเป็นเจ้าของร้านเราน่าจะแบบได้รู้ step มากกว่านี้ ก็คือเขาคงจะไปแบบเตรียมเครื่อง แล้วก็ กรอกเลขลงในเครื่องอะไรเงี้ย คือมันจะมีร้านร้านหนึ่งที่เราต้องกดเครื่องเคลมอะเนาะ เราก็จะต้องแบบ อ่ะรูดใบ insurance เสร็จกดเข้าไป แล้วก็เลือกคนที่จะทำนวด แล้วก็ เลือก ลูกค้าชื่อลูกค้าอะไรประมาณนี้แล้วก็กดเคลมไปแล้วมันก็เด้ง เราคิดว่า step ถัดจากนั้นก็คือพอเราเอาเลขไปให้ที่ร้านแล้วอะว่าร้านเนี้ยเรามีเลขนี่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 เขาก็คงจะเอาไปใส่กับเครื่อง พอเรารูด card ปุ๊บ มันจะประมวลว่าเออ card นี้ของ insurance นี้แล้วก็ลิงก์ไปที่เลขที่ของ insurance นั้นๆอะไรอันนี้เราคาดเดานะ เราไม่ได้แบบรู้แบบเป๊ะมาก เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปถึง step นั้น เราว่าจะแบบค่อยๆไป ถ้าใครรู้อะไรมากกว่านี้ หรือว่าแบบ รู้ว่า step มันเป็นยังไงมาพิมพ์เม้นบอกเราด้วยก็ดีนะ แล้วก็แบบจะได้แชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยว่า มันเป็นแบบประมาณไหน แต่อันนี้คือที่เราคาดเดา สิ่งสำคัญที่เราจะมาพูดในคลิปนี้ก็คือเราแค่อยากจะพูดว่า อาจจะไม่จำเป็นจะต้องเรียน เราก็สามารถที่จะแบบทำเรื่องทำอะไรประมาณนี้ได้ โดยการทำ RPL มันจะเป็นการเทียบวุฒิ ไม่ได้มีแค่งานนวดนะที่สามารถทำการเทียบวุฒิแบบนี้ได้ เพราะว่ามีเพื่อนที่ทำเหมืองทำอะไรพวกนี้เขาก็บอกว่าเขาเอาประสบการณ์อะไรไปแบบไปยื่นแบบหลักฐานอะไรพวกแต่ละอย่างไปยื่นแล้วทางออสเตรเลียก็ให้วุฒิแบบ certificate เขามาอะไรประมาณนี้ก็คือพวกเชฟพวกช่างพวกอะไรหลาย ๆ อย่างคือทำได้หมดแต่ละอย่างก็จะมีdetail ในการทำที่แตกต่างกัน ก็ต้องแบบไปเก็บรวบรวมหลักฐานไปอะไรที่แตกต่างกัน และที่สำคัญก็คือมีเรื่องของเงินด้วยนะ เราแบบเป็นหลักพันอยู่นะในการทำ RPL อ่ะแบบเกือบครึ่งหมื่นได้ ก็ต้องเตรียมพร้อมเตรียมเงินเตรียมอะไร แต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับความคุ้ม สมมุติว่าเรามีเวลาถ้าเราเป็นแบบ citizen มีเวลาเราก็เรียนไปเถอะได้ความรู้มาด้วยคุ้มกว่า แต่ถ้าเกิดว่าแบบเรามีวีซ่าชั่วคราวแบบนี้แบบว่าเราจะต้องเรียนหลักอันนี้แล้วเราไม่สามารถแบ่งภาคอะไรได้ขนาดนั้น แต่ว่าเรามีประสบการณ์มา มีประสบการณ์มาแน่น ๆ มีหลักฐานการทำงานอะไรเงี้ย เราก็ทำตัวแบบนี้ได้ตัว RPL เพื่อที่จะเอาวุฒิแล้วก็ไปทำเรื่องต่อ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 ไปเรื่อยๆ ก็แบบ ประมาณนี้แหละที่อยากจะ <laughs> แชร์นิดหน่อย พูดมากก็จะเจ็บคอ ได้ความรู้กันไหมอะ <laughs> ก็เอาล่ะทุกคนเราก็จะไป พักผ่อนเตรียมรอรับลูกค้าซึ่งช่วงนี้ค่อนข้างเงียบหน้าหนาวดูแบบเงียบนิดหน่อย แต่ก็อะไรมันก็เป็นแบบ life มันเป็นแบบปกติของทุกๆอย่าง แล้วก็ทำงานกันต่อไป มุ่งกันต่อไป เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเรามารู้step อะไรเพิ่มๆหรือมี ประเด็นเรื่องการลองทำอะไรเพิ่มเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังเพิ่มละกัน ถ้าเพื่อนอยากฟังเพื่อนก็เม้นเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ถ้าสมมติว่าได้แบบได้ประโยชน์ได้ความรู้ก็ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจ เพราะว่าถ้าเราแบบเห็นว่าเออมีคนชอบเราก็จะได้แบบรู้สึกว่าอยากมาทำเพิ่ม อยากแบบ ลองทำเพิ่มเกี่ยวกับ Work with Children เราก็เตรียม กะว่าจะเตรียมแบบมาเล่าให้ฟังว่าเป็นประมาณไหน แต่ว่ามันก็ยังแบบอยู่ในช่วงที่แบบ เอ๊ะ ทำดีหรือยังไม่ทำดี ยังไม่มีอารมณ์อยากจะทำ แต่ถ้าเราเห็นว่ามีคนสนใจแล้วก็แบบ โอเค งั้นเราอยากทำ เราจะมาทำอะไรอย่างนี้เนาะ เอาล่ะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดี อยากให้ทุกคนแบบว่าทำงานไปไม่เสียประโยชน์ เก็บหลักฐาน เก็บทุกอย่าง แล้วก็ไปต่อได้จากการทำงาน ไม่ต้องมาเริ่มจากศูนย์แบบเราในหลายๆเรื่องนะทุกคน บ๊ายบาย จ้ะ